สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ DriveIQ ช่องที่รวบรวมทุกเรื่องราวของยนตรกรรมแห่งอนาคต และวันนี้เราจะพาคุณไปสัมผัสกับหนึ่งในรถยนต์ไฟฟ้าที่ได้รับการจับตามองมากที่สุดในโลกนั่นก็คือ Tesla Roadster รุ่นใหม่ล่าสุด Tesla Roadster คือรถสปอร์ตพลังงานไฟฟ้าที่ไม่ได้มาเล่นๆ เพราะมันไม่ได้เป็นแค่รถที่ดูสวยหรือทันสมัยเท่านั้น แต่มันยังเต็มไปด้วยสมรรถนะที่แรงจัดจนหลายคนอาจไม่เชื่อว่ามาจากรถไฟฟ้าเริ่มจากดีไซน์ภายนอกที่เรียบแต่เฉียบเส้นสายคมชัดบอดี้ทรงเตี้ยลู่ลมในแบบรถแข่งด้านหน้าดูดุดันส่วนหลังคาเป็นแบบถอดได้ทำให้กลายเป็นรถเปิดประทุนที่ตอบโจทย์ ทั้งความแรงและความสนุกในการขับขี่ พละกำลังของ Tesla Roadster นั้นถือว่าทะลุขีดจำกัดของคำว่ารถไฟฟ้า Tesla เคลมว่าเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ในเวลาเพียง หนึ่งจุดเก้า วินาที ซึ่งเร็วพอๆกับรถแข่งในสนามความเร็วสูงสุดทะลุ สี่ร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง และที่น่าทึ่งคือแรงบิดที่มากกว่า หนึ่งหมื่น นิวตันเมตรตัวเลขนี้ไม่ได้แค่แรงแต่ยังทำให้เรารู้เลยว่ารถคันนี้ไม่ได้มาเพื่อแค่ขับเล่นแต่มาเพื่อท้าทายซุปเปอร์คาร์ทุกคันในตลาด ด้านพลังงานก็ไม่ธรรมดา เพราะ Tesla Roadster ใช้แบตเตอรี่ขนาด สองร้อย กิโลวัตต์ชั่วโมง ซึ่งถือว่าใหญ่ที่สุดในรถสปอร์ตไฟฟ้าตอนนี้ให้ระยะทางวิ่งไกลถึง หนึ่งพัน กิโลเมตรต่อการชาร์จหนึ่งครั้งเหมาะมากกับการขับทางไกลแบบไม่ต้องแวะชาร์จบ่อยรองรับการชาร์จเร็วจากซูเปอร์ชาร์จของ Tesla ที่ตอนนี้มีการขยายจุดให้บริการเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ภายในห้องโดยสารก็ให้ความรู้สึกเรียบหรูแต่ล้ำอนาคตตามสไตล์ Tesla มีหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ตรงกลางสำหรับควบคุมทุกฟังก์ชันพวงมาลัยแบบ yoke ที่ไม่เหมือนใครเบาะทรงสปอร์ตที่รองรับสรีระได้ดีให้ทั้งความกระชับและสบายในการขับขี่ระยะไกล และแน่นอนระบบขับขี่อัตโนมัติ Autopilot ก็ยังคงมาเต็มรองรับการอัปเกรดเพื่อใช้งานฟีเจอร์ Full Self Driving ในอนาคต Tesla Roadster เหมาะกับคนที่อยากได้รถสปอร์ตที่แรงที่สุดในสาย อี วี แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องการภาพลักษณ์ที่ดูสะอาดเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และไม่เหมือนใครบนถนนราคาคาดการเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ สองแสน ดอลลาร์สหรัฐ หรือราวๆ เจ็ด ล้านบาท ซึ่งสำหรับคนที่มองหาสิ่งที่เหนือกว่า ทั้งในด้านสมรรถนะและนวัตกรรม Tesla Roadster ถือว่าตอบโจทย์สุดๆ ทั้งหมดนี้คือ Tesla Roadster รถที่อาจเปลี่ยนเกมของโลกยานยนต์ไปตลอดกาลแล้วคุณล่ะพร้อมจะขับเข้าสู่อนาคตไปกับมันหรือยัง อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดทุกคลิปใหม่จาก DriveIQ ที่นี่เราจะพาคุณไปรู้จักรถที่ล้ำกว่าใคร แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ